สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ หลังจาก เก็บร้านเนาะแล้วก็มีพ่อค้าเขามาขาย ข้าวโพดต้มนะจ๊ะ ก็เลยซื้อข้าวโพดมาฝักหนึ่งค่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็มาทำ เขาเรียกอะไรไข่หวานจ้ะ มาทำไข่หวาน ข้าวโพดนะจ๊ะ เนี่ย เอาแบบกะทิแบบไม่ต้องข้นนะจ๊ะ ก็ข้าวโพดฝักเดียวค่ะเพื่อนๆ ใส่ไข่ไป4 ฟองนะ แบ่งเพื่อนๆคนละฟอง กันเนี่ยค่ะคนละถ้วยคนละถ้วยพอดีเลย มันไม่เข้มข้นมาก หวานหวานออกหวานนิดๆนะคะ ออกเค็มๆนิดๆเพราะข้าวโพดเขาจะใส่เกลือมาแล้วเนาะ นี่เพื่อนจ๋า ไข่หวาน <laughs> ข้าวโพดฝักเดียว ใส่ไข่ไป4 ฟอง โอเคนะคะทานร้อนๆวันนี้ฝนตกครึ้มครึ้มอยู่ทั้งวันเลย ครึ้มมืดตึ๊บนะคะ ข้าวโพดหวานเนาะ น่าทานอยู่จ้ะ ช่วงนี้เป็นคนอ่อนหวานนะ <laughs> อ่อนหวานนะคะ หาอะไรหวานๆทานอยู่เรื่อยเลย โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไปสดน้ำร้อนๆ สวัสดีค่ะ ดีค่ะ